วันนี้ผมจะมาบอกกับทุกๆคนว่า ผมเป็นไข้ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน ผมจะทำคลิปให้เต็ม YouTube เลย ผมจะเล่นเกมให้ทุกคนดูด้วย ผมก็อยากจะบอกว่า ไม่มีใครได้เห็นหรอก นอกจากนู่นนี่นั่น เหมือนอยู่ Five Nights at Freddy's อะถ้ามืดกว่านี้มันใช่เลย มีพัดลมด้วย Five Nights at Freddy's อะถ้ามืดๆอะใช่เลย กล้องวงจรปิด สาเหตุที่ผมเป็นไข้ก็คือ ผมไม่ได้ห่มผ้า แค่นั้นน่ะแหละ แล้วแบบสั่นอย่างหนักอะจนตัวร้อน <coughs> กูโคตรตัวร้อนเลย แต่มันจะสดใสนะทำไมผมไม่